สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Console Gamer Station นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับงาน PlayStation Showcase สองพันยี่สิบเอ็ด หลักๆก็เป็นการเปิดตัวเกมใหม่ของ Sony หรือว่าของ PlayStation นั่นเอง หลายๆคนอาจจะดูไปแล้วนะครับ แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะ ก็เดี๋ยวมาฟังทาง Channel Console Gamer Station สรุปให้ฟังอีกทีหนึ่ง โดยหลักๆก็จะเป็นการพูดถึงรายละเอียดของคลิป แล้วก็ความเห็นส่วนตัวของผมด้วยนั่นเอง โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะ งานนี้ก็คือจัดวันที่ สิบ กันยายนที่เพิ่งผ่านมานี้เอง ก็สำหรับตัวคลิปนะเขาก็เปิดมาด้วยคล้ายๆกับเป็น commercial ad โฆษณา ก็เก๋ดีทีเดียวนะ เป็นเหมือนคู่แข่งสองฝั่งนะ เล่นหมากรุกต่อสู้กันนะครับ แล้วก็จะมีตัวหมากต่างๆ ที่สู้กับอีกฝ่ายหนึ่ง แล้วก็มาจบสุดท้ายนะ ทีมเอลอยได้ชัยชนะไปนะ ไม่รู้สื่ออะไรหรือเปล่านะครับ โฆษณา Play has no limit แล้วก็เปิดงานนะครับด้วยจิมไรอันนะครับ ประธานแล้วก็ ซี อี โอ จาก Sony Interactive Entertainment ก็บอกว่าด้วยเทคโนโลยีของ PlayStation ไฟว์ เนี่ย ก็ทำให้ทีมงานนะครับสามารถที่จะทำเกมที่น่าตื่นเต้นมากขึ้น Immersive มากขึ้น แล้วก็สร้างโลกที่ดูสมจริงมากยิ่งขึ้น
Showcasing their creative vision as storytellers. We've never been more grateful for the PlayStation community.
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูอัปเดตคอนเทนต์ใหม่ๆในวันนี้
They promised power.
สำหรับเกมแรกนะก็เป็น trailer สั้นๆ
Now they wield in generations. They must be stopped.
ก็คือ Star Wars Knights of the Old Republic Remake นะครับ เป็นเกมเก่าสมัย Xbox รุ่นแรกเลยนะ ตั้งแต่ปี สองพันสาม แล้วเขาก็จบด้วยว่าตำนานถูกรีเมคมาสำหรับ PlayStation ไฟว์ นะ ไม่รู้จะเป็น Exclusive หรือเปล่า แล้วก็เกมถัดมานะครับ ผมต้องบอกเลยว่าเกมนี้น่าเล่นมากๆเลยนะ เป็นเกม Action อาร์ พี จี เกมใหม่จากสตูดิโอเกาหลี ดูจาก gameplay อะไรต่างๆ ก็น่าจะได้แรงบันดาลใจมาจาก Devil May Cry นะ หรือว่า Bayonetta นั่นเอง เน้นเป็นแบบ Cinematic Action เลยนะครับ
血が
방공호 같은 건가?
แล้วก็ตัวเอกที่ต้องบอกว่าสาวน้อยที่ชื่ออีฟนะครับออกแบบมาได้โดดเด่นมากๆ ภาพต่างๆก็ถือว่าสวยสดงดงามทีเดียวนะครับ แล้วก็มันมากครับ ไม่ใช่ gameplay นะ ชุดของอีฟเนี่ยมันมากเลย
마더스피어의 구원을 아직 기다리고
ก็ยังไม่ประกาศวันวางจำหน่ายอะไรเลยนะ มีแค่ gameplay มาให้ดูเฉยๆก็เป็นแบบ post apocalypse เนี่ยโลกล่มสลาย ก็มีทั้งสัตว์ประหลาดทั้งสถานที่ที่เหมือนกับเคยเป็นเมืองมาก่อน น่าเล่นนะ น่าเล่นทีเดียวเกมนี้ ต้องรอดูว่าออกมาจริงๆแล้วจะเหมือนอย่างตัวอย่างหรือเปล่านะ แล้วก็สนุกไหม
Darkness washes over the land.
เกมถัดมานะครับ Tiny Tina's Wonderlands ภาพมาเป็น cel shade ตอนแรกเปิดมาผมเข้าใจว่าเป็น Borderlands ภาคใหม่หรือเปล่า เป็นเกมใหม่จากทาง Gearbox นะครับ เป็น Action Adventure นะ กึ่งกึ่งแฟนตาซีนะ แต่ว่ามียิงปืนมีอะไรด้วย แล้ว theme song เขาก็เป็นเพลงแบบ J-pop มากเลยนะ ก็น่าจะเน้นแบบหลุดโลกหน่อยๆ ก็สำหรับสาย First Person นะครับ ก็ดูแล้วไม่น่าจะแค่ shooting ทั่วๆไปนะ ก็คงมีใส่ element เรื่องของความเป็นแฟนตาซีเวทมนต์อะไรต่างๆเข้ามาด้วย
You ready, newbie?
ประกาศวันวางจำหน่ายมาเรียบร้อยแล้วนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ปี สองพันยี่สิบสอง ปีหน้า
I'll let you in on a secret, but I'm a pretty big deal.
เกมต่อมาจริงๆแล้วเกมนี้เนี่ยเปิดตัวมาพร้อมๆกับเครื่อง Play ห้า เลยก็คือก่อนหน้านี้เขาใช้ชื่อว่า Project Athia ตอนนี้ก็ได้ชื่อแล้วนะ Forspoken เกมจากค่าย Square Enix นะก็เปิดเผยเรื่องราวมากขึ้นนะ เป็นหญิงสาวจากโลกยุคปัจจุบันเนี่ยถูกดูดมาโลกแบบยุคกลาง แล้วก็มีพลังพิเศษ
Somewhere that's not what I would call Earth. I'm seeing freaking dragons, and oh yeah, I'm talking to a cup. Did I just do that?
เป็นแอคชั่นแบบ fast pace นะ รวดเร็วเลย แล้วก็มีใช้พลังความสามารถพิเศษต่างๆ ก็น่าเล่นทีเดียวนะ
You will be doing our land a great service by killing her.
ประกาศวางจำหน่ายประมาณกลางปีหน้านะ ปี สองพันยี่สิบสอง ช่วงสปริง
We face the greatest terror our world has ever known.
เกมต่อมานะครับก็คือเกม Rainbow Six Extraction นะครับก็จริงๆอันนี้ประกาศมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ เป็น multi platform นะ ลงทั้ง gen ปัจจุบันนะ Play ห้า Xbox Series X แล้วก็ลงให้ gen เก่าด้วยนะครับ อย่างพวก พี เอส โฟร์ Xbox One ก็ได้ ก็เป็นซีรีส์ Spin-off จาก Rainbow Six Siege อีกทีหนึ่งยังคงเป็นเกม Co-op Multiplayer เหมือน Rainbow Six อยู่นะครับ แต่ว่าศัตรูเนี่ยจะเป็นพวกเอเลี่ยนแทนละ ใครที่สาย Co-op Multiplayer นะครับ ก็น่าเล่นทีเดียวนะเกมนี้
Together.
ประกาศวันวางจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือมกราคมปีหน้านะ สองพันยี่สิบสอง
It's coming for me. Whatever you do.
แล้วก็เกมถัดไปนะครับ อันนี้แอบสงสัยนิดนึงนะว่าต้องมาโปรโมทใน PlayStation Showcase เลยเหรอ ก็คือ Alan Wake นะครับ เวอร์ชัน Remaster นะ ก็เป็นเกมเก่าเหมือนเดิมนะครับ ตั้งแต่สมัย Xbox สามร้อยหกสิบ นะ สามร้อยหกสิบ เก่าน้อยกว่า Star Wars เมื่อกี้
Wife Alice, she's missing.
Calm down, Mister Wake.
Last night I woke up to a nightmare.
เป็นเกมที่ดีมากๆนะครับ โดยทีมงาน Remedy นะ ทีมที่ทำ Control นั่นเอง สมัยนู้นนี่สุดยอดมากๆเกมนี้ ทั้งการเล่าเรื่อง ทั้งการเล่น gameplay เนี่ยดีหมดเลยนะครับ แต่อันนี้เป็นแค่ Remaster ไม่ได้ Remake นะครับ ก็ปรับพวกความละเอียด Performance แล้วก็ Texture อะไรต่างๆ ให้ให้ดูดีขึ้นมาหน่อยนะ ดูจากภาพก็โอเคนะ ถือว่าใช้ได้อยู่
Carl Stucky. Pleased to meet you.
ใครที่ชอบแนว thriller หน่อยๆนะครับ gameplay สนุกๆ แล้วก็หลอนๆนิดนึงนะครับ แล้วไม่เคยเล่นเนี่ยก็ถือว่ามาละ Remaster มาก็อย่าลืมหามาเล่นกันนะ อันนี้เป็น multi-platform คือลงให้ทุกเครื่องเลย ของเดิมเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบ แล้ว อันนี้ประกาศวันวางจำหน่ายมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือวันที่ ห้า ตุลาคมปีนี้นะครับแล้วก็มาอีกแล้วนะครับ จี ที เอ ไฟว์ เขาก็บอกว่ามีอัปเกรดหลายๆอย่างเข้ามานะครับ ลองดูนะ ใครเล่นจนเบื่อแล้วอาจจะหามาเล่นอีกก็ได้นะ หรือว่าใครไม่เคยก็ลองดูนะครับ รวมไปถึง จี ที เอ Online นะครับ ก็มีอัปเดตเข้ามาให้ด้วย โดยเวอร์ชั่นที่เป็นไม่รู้อันนี้จะเรียกรีอะไรดีเนี่ย ก็วางจำหน่ายเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็อีกเกมหนึ่งนะเกม Exclusive ของ PlayStation ไฟว์ เป็น Console Exclusive นะ คือลง พี ซี ด้วย ก็คือ Ghostwire Tokyo คราวนี้ก็เปิด trailer เยอะเลยนะครับ ทั้งหน้าตัวเอกของเรา แล้วก็มีเรื่องราวมาให้ดูด้วยนะครับ รวมไปถึงพวก monster เนี่ย มาเต็มมากครับ
What was that?
แล้วก็ gameplay ก็เป็น first person ปราบผีเนี่ยใช้เหมือนพลังจิตนะครับสู้กัน ก็ต้องบอกเลยว่า monster เขาก็สไตล์ชินจิเลยนะ ผู้สร้าง Resident เนี่ยแหละ
A new age will dawn!
You came here seeking truth.
เกมถัดมานะครับก็คือ Guardian of the Galaxy ก็จากทีม Square Enix เจ้าเดิมนะที่ได้ license ไป ก็ถือว่าดูดีนะครับ แต่ว่าแอบขัดใจควิลนิดนึงนะคือไม่รู้ว่าเขา cast หน้าตัวละครมายังไง คือไม่ได้บอกว่าแบบมันต้องเหมือนฉบับภาพยนตร์นะครับ แต่อย่างแบบกาโมล่าอะไรเงี้ยผมว่ายังมันยังดูเด่นหน่อยนะแต่พอเป็นควิลเนี่ยผมดูมันบ้านมากเลยนะ คือดูไม่เหมือนเป็นพระเอกอะไรประมาณนี้น่าจะแบบใส่เอกลักษณ์ให้มันดูเด่นกว่านี้นิดนึง ก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยว Final เขาจะมีปรับดีไซน์อะไรหรือเปล่า แต่ก็น่าจะไม่แล้วล่ะ ตัวเกมก็น่าเล่นดีนะ เป็น action shooting แล้วก็ประกาศวันวางจำหน่ายไปแล้วนะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมปีนี้นะฮะ สองพันยี่สิบเอ็ด เกมถัดไปนะครับก็เป็นเกมชื่อ Blood Hunt เป็น Battle Royale นะครับของหลายๆเผ่านะมาสู้กันก็มีธีมเป็นแบบพวกแวมไพร์ประกาศลง Play ห้า ปีนี้แหละ สองพันยี่สิบเอ็ด ส่วนแพลตฟอร์มอื่นๆนี้เข้าใจว่าน่าจะลง พี ซี ด้วยนะครับ
Welcome to the Eon Program. Picture your perfect you.
ไปนะก็เป็นเกม Deathloop นะครับ ก็จะออกแล้วนะ ออก สิบสี่ กันยาที่จะถึงนี่เอง เป็น trailer น่าจะเป็นใกล้ๆ trailer สุดท้ายแล้วแหละ ก็เปิดเผยพวกเนื้อเรื่อง เปิดเผยพวกนักฆ่าทั้ง แปด คน gameplay เนี่ยอัดมาเต็มเลยนะครับ
The Visionaries. Eight geniuses who painted up a prison and named it Freedom. Locked us all in one repeating day. Gonna break this time loop before it breaks me.
แล้วก็อีกเกมหนึ่งนะเป็นเกมใหม่เลย อันนี้แทบไม่มีอะไรมาให้ดูเท่าไหร่นะ มีชื่อเกมก็คือ Kid Amnesia Exhibition ก็ดูหลอนๆจิตๆนิดนึงนะครับ ไม่มี gameplay ไม่มีอะไรเลย Epic Game นะครับ ก็น่าจะลงทั้ง PlayStation แล้วก็ ลง พี ซี นะ Epic Store ด้วย เกมถัดไปนะครับ ชื่อเกม Tchia นะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า คอนเซปต์ก็ดูน่าสนใจดีนะ กราฟิกก็จะเป็น แนวใสๆหน่อยนะ จะว่าสวยก็สวย จะว่าไม่ค่อยละเอียดก็ไม่ค่อยละเอียดนะ ฉากเนี่ยมันดูสวยดีนะ ตัวละครก็ดูเป็นการ์ตูนการ์ตูนหน่อย น่าจะเป็น action adventure ผจญภัย จุดเด่นก็คือตัวเอกเนี่ยมีความสามารถเหมือนอารมณ์แบบสิงร่างของสัตว์ได้นะครับ
Che Oleti.
ก็ยังไม่มีประกาศวันวางจำหน่ายอะไรเลยนะครับ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไป
The biggest pirate treasure of all time.
ส่วนเกมถัดมานะครับ ก็เกมนี้เปิดมาปุ๊บ เอ๊ะเลยนะ Uncharted นะครับ เข้าใจว่า Exclusive PlayStation เนี่ยจะไม่มีจริงแล้วนะครับ เพราะว่าอย่างของทีมพัฒนาอื่นยังพอเข้าใจนะ แต่นี่ Naughty Dog ก็ไปแล้วนะครับ ลง พี ซี เป็นเวอร์ชัน Remaster เพราะนั้นใครรอเกมไหนบน PlayStation อยู่เนี่ย อาจจะนานหน่อยนะ แต่คิดว่าน่าจะไปเกือบๆทุกเกม Uncharted นี่ลูกรักนี่ยังไปแล้วเลยนะ ส่วนตัวเกมนะครับก็เป็นเวอร์ชัน Remaster นะ คือดูด้วยตาเนี่ยยังรู้สึกเลยว่าภาพดีขึ้นกว่าเวอร์ชั่นเดิม น่าเล่นน่าเล่นนะ ใครที่ยังไม่เคยเล่นหรือว่า รอเล่นบน พี ซี นี่ห้ามพลาดเลยนะเกมนี้สนุกมาก เข้าใจว่ารวมภาคที่เป็นภาคสี่ Thief End กับ Lost Legacy นะ ภาคที่เป็น Spin-off นะรวมมาขายทีเดียว ยังไม่ประกาศวันวางจำหน่ายอะไรเลย
I'm Hermen Hulst, head of PlayStation Studios.
ถัดมานะครับ แล้วเขาก็ตัดมาที่ Hermen Hulst เป็นหัวหน้าของ PlayStation Studios ก็คือบรรดาเกม Exclusive ทั้งหลายแหล่เนี่ยแหละ ก็บอกว่า PlayStation Studio เนี่ยเป็นเหมือนศูนย์กลางที่เต็มไปด้วย passion ของกลุ่มคนที่เน้นการเล่าเรื่องเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเกมส่วนใหญ่ที่ออกมาจาก PlayStation Studio เนี่ยก็จะเน้นไปที่ การเล่าเรื่องเนี่ยเน้นพวก Story Driven PlayStation ไฟว์ เองก็ช่วยขับเคลื่อนทำให้ก้าวข้ามขอบเขตของการเล่าเรื่องออกไปได้เยอะมากๆ ก็มีเกมที่ทำออกมาสำหรับ PlayStation ไฟว์ บ้างแล้วนะครับ แต่ว่านี่แค่เริ่มต้นเท่านั้น แล้วก็วันนี้จะได้เห็นเกม Exclusive อื่นๆจาก PlayStation Studio ก็รับรองว่าเป็นเกมที่คุณจะหาจากที่อื่นไม่ได้แน่นอนนะ
At the dark end.
แล้วก็ Exclusive เกมแรกนะครับ ไอ พี ใหม่นะสั้นๆนะครับ แต่รุนแรงมากๆนะครับ ก็คือเป็นเกมจากซีรีส์ Marvel บวกกับ Insomniac Games นะ ก็คือทีมที่ทำ Spider-Man นั่นเอง แค่เห็นเหล็กสามแง่งโผล่มานี่ก็ยิ้มมุมปากนะ Wolverine นะครับ ก็เชื่อมือได้นะ อยู่ในมือ Insomniac นี่ไม่ต้องห่วง สนุกแน่นอนรอเล่นได้เลย ไม่รู้เมื่อไหร่ น่าจะอีกนานนะ ยังไม่มีปีไม่มีเดือนอะไรทั้งนั้น เกมถัดมานะครับ อันนี้ก็รอเล่นอย่างเดียวนะครับ Gran Turismo เจ็ด นะครับ ภาคที่ เจ็ด นะครับ ก็นี้ประกาศมาตั้งแต่เปิดตัวแล้ว อันนี้เขาก็เน้นเรื่องของแสงเงา Ray Tracing ที่สะท้อนกับตัวรถนะผ่านฉากต่างๆ ก็เรียกได้ว่าสมจริงสุดๆเลยนะครับ แล้วก็พวกรายละเอียดในการแต่งรถนะครับ ก็ละเอียดยิบแบบทั้ง performance ของรถ แล้วก็เรื่องของ cosmetic นี่สะใจคนรักรถแน่นอนนะ ยังไม่ประกาศวันวางจำหน่ายอะไร
I have looked for an equal. One who could push me.
เกมถัดมานะครับ ก็ยังอยู่กับ สตูดิโอ Marvel อยู่นะครับ Spider-Man ภาคใหม่
One who could surprise me.
ก็แน่นอนเราจะได้เล่นเป็น Spider-Man ทั้งสองคน แล้วก็เปิดตัวตัวร้ายมานะครับ น่าจะเข้มข้นสนุกทีเดียวนะฮะ
One of you finally gave me what I desire. We will.
Venom ก็ใช้ชื่อ Spider-Man ทู เลยนะ ภาค สอง เลย ตัว Miles Morales ก็เป็นแค่ภาคเสริมนะครับ อันนี้ภาคหลักภาค สอง มาแล้ว วางจำหน่าย สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็รอไปอีก สอง ปีเลย และแล้วนะครับ มาแบบคือยังไม่ทันตื่นเต้นเลยนะ ก็ต้องบอกว่าเตรียมตัวไม่ทันนะ เปิด trailer มาแบบอึ้งเลย ก็จัดเต็มมากๆครับ ไปหาดู trailer ตัวเต็มกันได้ทั้งเนื้อเรื่องทั้ง gameplay ทั้งตัวละคร คือแบบไม่เหมือนเปิดครั้งแรกนะ คราวที่แล้วครั้งแรกที่เปิดมาเนี่ยมีแค่โลโก้เฉยๆ นึกว่าจะแบบแค่เปิด trailer มาผิวๆนะ โอ้รอบนี้เรียกได้ว่าจัดเต็มมากๆเลย
And if those answers lead to war with Asgard,
Maybe that's what Mother wanted.
We do not know what Mother wanted.
ส่วนชื่อก็น่าจะชัวร์แล้วนะ ก็คือ God of War Ragnarok ใช้ชื่อนี้ ก็ตัวละครหน้าเก่าๆ ก็กลับมาเยอะเลยนะ Kratos แน่นอนนะ Atreus ก็โตขึ้นแล้วนะ Freya มีเมียนะกลับมาเหมือนเดิม แล้วก็ตัวละครใหม่ๆ อย่าง Thor อะไรพวกนี้ก็มีให้เห็นกันแล้วนะ
And what if the only way to do that is war?
War.
ก็ feeling ก็ยังเหมือนภาคที่แล้วนะหลาย ๆ อย่างแต่กราฟิกก็ดูอัปเกรดขึ้นมาเดี๋ยวต้องมาดู final กันอีกทีหนึ่ง
You seem like a calm and reasonable person.
Gameplay ก็ Hack and Slash นะเหมือนเดิมนะดุดันสะใจนะน่าจะต้องอัปเกรดอะไรขึ้นมานะแต่จากที่ดูเนี่ยศัตรูนี่น่าจะหลากหลายขึ้นกว่าภาคแรกนะครับ เห็นแล้วอยากจะเล่นแล้วนะครับ
Let it serve you.
ยังไม่ประกาศวันเดือนปีวางจำหน่าย ก็รอกันต่อไป แต่ก็แน่ ๆ ก็คือลงทั้ง พี เอส โฟร์ แล้วก็ พี เอส ไฟว์ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ
You'll get your answer soon enough.
ก็ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่แอบแปลกใจนิดนึงนะครับ ก็คือไม่มี Horizon Forbidden West ภาคใหม่ ก็คิดว่าน่าจะเปิดแยกไปแล้วอะไรประมาณนี้ก็เลยไม่ได้เอามารวม ก็จบไปแล้วนะครับ ประมาณนี้ก็น่าจะเต็มอิ่มกันไหมนะครับสำหรับสาวกที่รอคอยเกม Exclusive จากทาง PlayStation แม้ว่าเดี๋ยวมันก็คงไม่ Exclusive แล้ว คิดเห็นยังไงก็คุยกันได้นะครับ รอเกมไหนอยู่หรือว่าเปิดมาแล้วชอบเกมเปิดมาแล้วผิดหวัง หรือเกมไหนรออยู่แล้วไม่มานะก็อย่าลืมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์คลิปจาก Console Gamer Station หรือว่าใครที่อยากจะสนับสนุนช่องเป็นพิเศษก็สามารถกดจอยหรือว่ากดสมัครใต้คลิปได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะก็มาพร้อมสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายเลยสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเล่นเกม ขอบคุณครับ